วัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะทุกคนค่ะนะคะหรือให้ไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะนะคะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะวังแห่งอำนาจสิ่งลี้ลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่อยู่ในเครื่องรางของขลังของ เครื่องรางของขลังของคุณนะคะกำลังจะนำพาเหตุการณ์ใดแบบไม่คาดฝันเข้ามาสู่ชีวิตคุณพลังอำนาจอันเร้นลับนะคะกำลังจะส่งผลให้คุณได้นะคะรับนะคะข่าวสารเรื่องใดแบบไม่คาดฝันนั่นเองนะคะทุกคนคะขอพลังอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นับแต่นี้จะเกิดอะไรความไม่คาดฝันสิ่งไม่คาดฝันอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณณช่วงเวลานี้นั่นเองนะคะมาค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโลกใบใหม่นับจากนี้เมื่อ ขอบคุณค่ะเมื่อคุณเชื่อมโยงนะคะความไม่คาดฝันสิ่งที่ไม่คาดฝันจะเกิดขึ้นกับคุณโลกใบใหม่ของคุณนะสิคะการเดินทางใหม่ๆสิ่งใหม่ๆโลกใบใหม่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้นไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนับจากนี้คุณจะเห็นช่องทางโอกาสคุณจะมองเห็นช่องทางทางด้านการเงินโอกาสที่คุณจะหาเงินเข้ามาในกระเป๋าของคุณได้นั่นเองนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนี่คือความสามารถของคุณนับจากนี้นะคะ เครื่องรางของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณพกพานับจากนี้คุณตั้งจิตอธิษฐาน58วันนี้นะคะขอพรตั้งจิตอธิษฐานแล้วสิ่งนั้นยิ่งเป็นเรื่องการเงินนะคะเพราะนะคะดาวเกตเป็นดาวแห่งเรื่องโชคลาภนะคะโลกใบใหม่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้นและคุณจะมองเห็นช่องทางทางด้านการเงินนะคะการหาเงินเข้ามาในบัญชีของคุณเข้ามาในบ้านของคุณได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนับจากนี้นี่คืออำนาจอันเร้นลับนะคะที่ส่งผลให้คุณได้รับสิ่งใหม่ๆบางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศได้เดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศก็ได้นั่นเองนะคะนี่คือสิ่งใหม่ๆสิ่งดาวแห่งความโชคดีนะคะสิ่งที่ไม่คาดฝันอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณคะนะคะเมื่อคุณได้เชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เครื่องรางของขลังไม่ว่าอะไรก็ตามช่วงเวลานี้สิ่งใดที่ไม่คาดฝันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคะ ขอบคุณค่ะ นะคะเมื่อคุณปรารถนาสิ่งใดนี่คือคุณได้เชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะนี่คือ The Hierophant นะคะสิ่งที่คุณปรารถนา เวลานี้ได้มาถึงคุณแล้วนั่นเองค่ะนะคะ นี่คือ The Hierophant คุณขอภาวนา ทุกสิ่งทุกอย่างคุณขอดีก็ได้ดี คุณขอไม่ดีนะคะ ก็รอไปก่อนสิ่งที่คุณขอท่านมองเห็นคุณเสมอนะคะ แล้วท่านกำลังจะมอบของขวัญพิเศษให้กับคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้ คลิปนี้ส่งตรงถึงคุณโดยเฉพาะนั่นเองวาสนาของคุณมาถึงแล้ว สิ่งที่ไม่คาดฝันคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับคุณตลอด 58 วันนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชาไม่ว่าจะเป็น เครื่องรางของขลังอะไรก็ตามแต่ณช่วงเวลานี้ที่อยู่ในเครื่องรางของขลังของคุณนะคะ ท่านประทับอยู่ในนั้น 58 วันดาวเกตย้ายนั่นเองนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยมาบอกคุณว่าท่านมาประทับอยู่ที่บ้านคุณแล้วนะคะ จะทำอะไรก็รีบทำเพราะโลกใบใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองและให้คุณมีสติอยู่กับตัวเองอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณกำลังจะได้รับความสุขโลกใบใหม่ของคุณ นี่หนึ่งถ้วยค่ะหนึ่งถ้วยความสุขครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณความรักครั้งใหม่ สิ่งที่คุณปรารถนาคุณปรารถนาเนื่องจากด้วยเนื้อนาบุญของคุณนะคะ มันถึงเวลาที่คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆแล้วนะคะ ดอกไม้ในชีวิตคุณกำลังจะเบ่งบานขึ้นอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะคะ ความรักของคุณกำลังถ้าใครมีความรักหรือรักครั้งใหม่นะคะ แต้มบุญของคุณถึงแล้วเราพูดเลยค่ะนะคะ บารมีบุญของคุณได้เต็มเปี่ยมแล้วนั่นเองนะคะ สิ่งใหม่ๆในชีวิตคุณกำลังจะเกิดขึ้นค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสาธุสาธุสาธุสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นทุกเรื่องราวนับจากนี้นะคะ สิ่งที่ไม่คาดฝันที่คุณมันเหนือฝันในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเป็นความสุขครั้งใหม่ในครอบครัวของคุณความรักครั้งใหม่ ชีวิตใหม่ที่คุณปรารถนา ความสำเร็จครั้งใหม่ที่คุณฝ่าฟันอุปสรรคมาได้ณครั้งนี้จะส่งเสริมให้คุณประสบแต่ความสำเร็จ1ดาบ1-1มาหมดเลยค่ะ ความสุขครั้งใหม่ความสำเร็จครั้งใหม่ในชีวิต สิ่งที่คุณขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นองค์เทพหรือองค์ไหนก็ตามมาถึงคุณแล้วค่ะ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ท่านลงมาประทับที่บ้านคุณ หรือลงมาประทับในสถานที่ที่คุณไปสักการะบูชา เครื่องรางของขลังต่างๆ ที่คุณขอที่คุณห้อยคอหรืออะไรต่างๆ คาถาเวทมนต์บทสวดมนต์ต่างๆ ที่คุณสวดกำลังจะนำส่งผลให้คุณได้ประสบความสำเร็จในเรื่องความรัก ความสำเร็จในเรื่องการงานการเงิน โลกใบใหม่ คุณเตรียมรับสิ่งใหม่ๆ อย่างที่คุณไม่คาดฝัน มันจะมาหาคุณเร็วมาก เมื่อคุณมีพลังงานที่ดี นั่นเองนะคะ ไม่มีความอ่อม ไม่มีความยม เพราะตอนนี้นะคะ ดวงตาสวรรค์ได้เปิดให้คุณได้รับโอกาสนี้แล้ว สิ่งที่มันเหนือฝันของคุณ ไม่ต้องคิดว่ามันเหนือฝัน นี่มันคือความจริง โลกปัจจุบันนี้แหละค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ้าคุณเป็นผู้ชายโอกาสใหม่ๆความสำเร็จบารมีของคุณมาถึงแล้วด้วยอะไรคะด้วยความพยายามด้วยความมีวินัยด้วยความอดทนของคุณ นะคะกว่าที่คุณจะก้าวเป็นราชาถือดาบมันไม่ได้ง่ายเลยนำไว้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างมาด้วยความพยายามมาด้วยความอดทนนะคะคุณเห็นไหมคะราชาถือดาบกว่าเขาจะก้าวมาเป็นราชาความสำเร็จครั้งใหม่ในชีวิตคุณนับจากนี้โอกาสใหม่ๆบารมีของคุณมาถึงแล้วไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงธุรกิจการงานขอให้คุณมั่นคงและแน่วแน่ในสิ่งที่คุณทำนะคะสิ่งนั้นจะบังเกิดความสำเร็จให้กับคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนั่นเองค่ะนะคะและที่สำคัญถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคุณเป็นคนรักความยุติธรรมมากคุณเป็นคนที่พูดน้อยนะคะพูดน้อยแต่ลงมือทำ คุณเป็นคนที่ทำมากกว่าพูดนั่นเองนะคะคุณเป็นคนตัดสินใจเด็ดเดี่ยวด้วยค่ะแล้วไงต่อค่ะ ไม่ต้องลังเลนะคะไม่ต้องสงสัยนะคะในบางครั้งคุณก็มีความลังเลมีความสงสัยขาดความเชื่อมั่นในตัวเองในบางเรื่องราวนับจากนี้ให้คุณเชื่อมั่นในศักยภาพตัวเองอย่าคิดว่าคุณไม่มีคุณค่าคุณไม่มีความสามารถเพราะความสามารถของคุณมันอยู่ภายในใจคุณเรียบร้อยแล้วนะคะความเข้มแข็งความทะเยอทะยานของคุณนำมันออกมาค่ะนับจากนี้นะคะแม้แต่สุนัขจิ้งจอกอยู่ข้างหลังก็อย่าได้เกรงกลัวสุนัขจิ้งจอกก็คือนะคะหมาชาวบ้านธรรมดาคิดแบบนี้ค่ะแค่คุณเชื่อมั่นในศักยภาพตัวเองก็พอแล้วนะคะไม่ต้องนะคะไปแคร์สายตาคนอื่นเท่านั้นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คือสิ่งใหม่ๆนะคะนี่คือสิ่งนะคะนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนาจอันลี้ลับนะคะที่อยู่ขั้นสูงในเครื่องรางของขลังในวัตถุมงคลของคุณหรือสิ่งที่คุณไปสักการะคุณแม่ย่านางหรืออะไรที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลัง มาประทานพรให้คุณนะคะโชคลาภเงินทองที่คุณปรารถนานะคะคุณจะได้ตามคุณสิ่งที่คุณปรารถนาความสุขครั้งใหม่อะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้นกับคุณคุณไม่ต้องลังเลคุณไม่ต้องสงสัยนี่คือโชคลาภนะคะท่านประทานโชคลาภและความสุขให้กับคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายและไม่ต้องลังเลไม่ต้องสงสัยถ้าคุณว่าคุณจะถูกคุณก็ถูกถ้าคุณเชื่อมั่นว่าคุณจะมีความรักคุณก็มีความรักนั่นเองให้เชื่อมั่นและศรัทธาในตัวของคุณเองไม่ต้องรอให้คนอื่นมาศรัทธาเท่านั้นเองความจริงที่คุณมันเหนือความจริงที่คุณจะได้รับต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นะคะให้คุณรู้เลยว่านับจากนี้คุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็งคุณเป็นคนที่มีความสามารถจงดึงความสามารถของคุณออกมาอะไรก็ตามการเงินความสุขความรักความสำเร็จนะคะความสามารถให้คุณโฟกัสที่ตัวเองแล้วชื่นชมในศักยภาพของตัวคุณว่าคุณมีความเก่งไม่แพ้ใครในโลกคุณก็เป็นหนึ่งไม่แพ้ใครเหมือนกันนั่นเองนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกให้คุณรู้นั่นเองค่ะบอกค่ะแล้วยังไงต่อคะนะคะท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกคะสิ่งที่คุณจะได้เจอ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นะคะจงลงทุนให้ถูกที่จงก้าวไปให้ถูกทางนะคะจงลงทุนให้ถูกที่จงก้าวไปให้ถูกทางเพราะหนทางของคุณครั้งนี้เป็นหนทางแห่งความสำเร็จแห่งด้านการเงินแห่งนะคะชัยชนะนะคะแห่งด้านการเงินการหาเงินของคุณนับจากนี้คุณจะมีความสุขนะคะสิ่งที่คุณวางแผนลงมือไว้ในเรื่องธุรกิจการงานของคุณคุณก็จะประสบความสำเร็จให้คุณก้าวไปอย่างความมั่นคงก้าวด้วยความเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อในศักยภาพตัวเองไม่มีใครสร้างความมั่นใจเท่ากับตัวของคุณเองในเมื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอยู่ข้างกายคุณนับตั้งแต่นี้นะคะ58วันนี้คุณขออะไรคุณสวดมนต์ภาวนาคุณขอทรัพย์ขอความสำเร็จขอโชคขอลาภคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนาแต่คุณจะต้องลงมือทำนะคะไม่มีอะไรถามว่ามีอะไรเข้ามาฟรีๆไหมก็มีเข้ามาฟรีๆนะคะแต่นะคะของฟรีนะคะกว่าจะได้มามันก็เหนื่อยจริงไหมคะแต่ถ้าคุณได้ลงมือทำในสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณหวังสิ่งนั้นมันจะมั่นคงถาวรและยั่งยืนสำหรับคุณนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกแล้วท่านอยากจะบอกอะไรคุณอีกคะนับจากนี้คุณจะเจออะไรอีกคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Hermit เรียนรู้อยู่กับตัวเองเข้าใจตัวเองให้มากๆศึกษาตำราคาถาเวทมนต์ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะถ้าคุณเคารพศรัทธาเกจิอาจารย์ดังหรือคาถาเวทมนต์อะไรที่คุณพกติดตัวตลอดเวลาสิ่งนั้นจะนำพาให้คุณแม้คุณจะเจอสิ่งที่ทำให้คุณเจออุปสรรคปัญหามากมายขนาดไหนนะคะอุปสรรคปัญหาอันนั้นมันก็แค่เส้นผมบางภูเขาคุณจะแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้ให้คุณมีสติเวลาคุณเจอปัญหาอยู่ตรงหน้าอย่าไปกลัวปัญหานะคะจงตั้งหน้าอย่ากลัวปัญหาแล้วแก้ไขปัญหานั้นด้วยสติและปัญญาความสามารถของคุณเท่านั้นเองค่ะนะคะนี่คือสิ่งที่ท่านมาบอก The Hermit นั่นเองนะคะให้คุณแก้ไขปัญหาถ้าคุณเจอปัญหาแต่คุณไม่เจอหรอกค่ะให้คุณนั่งสมาธิอยู่กับตัวเองให้เป็นและพัฒนาศักยภาพตัวเองรู้ตัวเองว่าอยู่ในบทบาทไหนนั่นเองนะคะให้คุณเข้าใจตัวเองว่าตอนนี้คุณอยู่ในบทบาทสถานะอะไรเท่านั้นพอค่ะต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเรียนรู้และเข้าใจนะคะเรียนรู้และเข้าใจในด้านการเงินการงานนะคะทุกสิ่งทุกอย่างกว่าคุณจะได้มาความสำเร็จกว่าคุณจะมีเงินนะคะมีเงินเป็นกอบเป็นกำให้คุณรู้จักรักและหวงแหนนะคะเงินที่คุณมีอยู่แม้ว่าโชคจะเข้ามาแต่โชคลาภลอยอาจจะไม่มั่นคงเท่ากับการงานของคุณเพราะฉะนั้นให้คุณรักและศรัทธาเงินหวงแหนเงินให้มากพอเท่าที่จะมากได้นั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่ท่านจะมอบให้คุณแล้วท่านมอบนะคะสิ่งที่คุณอยากจะได้คือด้านการเงินช่องทางทางด้านการเงินให้กับคุณแล้วนั่นเองเมื่อคุณได้รับแล้วให้คุณรู้จักประหยัดรู้จักใช้เข้าใจว่าเงินมีคุณค่ามากแค่ไหนนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนจากนี้นะคะในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะความลุ่มหลงความมัวเมาเมื่อมีโชคมีลาภอย่าใช้จ่ายให้ฟุ่มเฟือยนับจากนี้ให้คุณเข้าใจตัวเองสิ่งยั่วยุสิ่งมัวเมาอะไรต่างๆถ้าคุณได้เรียนรู้และเข้าใจตัวเองต่อให้มีมารเข้ามาทำลายคุณขนาดไหนคุณก็สามารถผ่านด่านตัวนี้ได้ความลุ่มหลงความมัวเมามีอยู่ทุกคนค่ะแม่หมอก็มีนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องอารมณ์เรื่องความมัวเมาความลุ่มหลงต่างๆนี่คือ The Devil ออกมาเตือนนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณมีสติเหมือน The Hermit เท่านั้นเองค่ะ The Devil แล้วไง The Devil มาเตือนค่ะนะคะก็มาเตือนให้เราว่าอย่าลุ่มหลงอย่ามัวเมาบางสิ่งบางอย่างมันคือภาพลวงตานะคะให้มีสติอยู่กับตัวเองใครพูดอะไรใครมาขออะไรใครมาบอกอะไรอย่าเพิ่งเชื่อเขา 100% นั่นเองนะคะต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะเมื่อคุณเข้าใจในสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกคุณในวันนี้นะคะที่คุณได้เชื่อมโยงนะคะโลกแห่งมนุษย์โลกแห่งวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะนำพาให้คุณได้มีชีวิตใหม่ๆโอกาสใหม่ๆสิ่งที่คุณปรารถนานะคะนี่คือ The Star ชีวิตใหม่ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะให้คุณลุกขึ้นมาใหม่เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนใหม่ชีวิตใหม่ธุรกิจการงานของคุณสิ่งใหม่ๆคุณจะมีออร่ามากยิ่งขึ้นคุณจะสวยมากขึ้นนะคะอย่าแคร์คนที่ คำพูดบางคนที่มันเป็น toxic ก็ไม่จำเป็นจะต้องเอามาใส่ใจเพื่อให้จิตใจของเรามันห่อเหี่ยวมันอ่อมมันยมนั่นเองนะคะแต่คุณจะมีออร่านับจากนี้นะคะคุณจะสร้างความสุขให้กับตัวเองถ้าเมื่อไหร่คุณเจออะไรที่ toxic มาให้คุณเดินออกไปในที่ตรงนั้นเท่านั้นเองค่ะแก้ง่ายๆด้วยตัวคุณเองหรือยิ้มรับกับเขาถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ยิ้มรับกับเขาแค่ยิ้มแต่เราก็ไม่รับสารนั้นนั่นเองนะคะต่อค่ะ ทุกคนความเป็นกังวลนะคะ คุณเป็นคนที่มีความเป็นกังวลนี่คือ9ดาบ บางคนนะคะ มีความเป็นกังวลทั้งที่สิ่งนั้นอาจจะไม่เลวร้ายเท่าที่คุณคาดหวังก็ได้ นี่คือ9ดาบค่ะ เหมือนคุณกลัวบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ตรงหน้า ทั้งที่อยู่ตรงหน้ามันคือเทียน9เล่ม แต่คุณคิดว่ามันคือ9ดาบนั่นเอง เพราะฉะนั้นเลิกหวาดระแวง เลิกเป็นกังวลได้แล้วค่ะ เปลี่ยนตัวเองใหม่ เปลี่ยน mindset นะคะ อย่าใส่เสื้อหนาว อย่าคิดไปเอง อย่าคิดไปก่อน อย่าใส่เสื้อกันหนาวในหน้าร้อน ทั้งที่มันยังไม่ได้หนาวเลยนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 Judgment สิ่งที่คุณเป็นกังวล คุณจะกังวลไปทำไมเล่า คุณเชื่อมต่อติดนะคะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว เชื่อมต่อกับจักรวาลเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูบาอาจารย์คุณก็เชื่อมจิตแล้ว ครูบาอาจารย์มาอยู่กับคุณเรียบร้อยแล้วนะคะ นับจากนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาคุณ ให้คุณโฟกัสแต่เรื่องดีๆ โฟกัสแต่เรื่องที่มีความสุข เรื่องความทุกข์มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ในชีวิตคุณเลย คนอื่นเขามีความทุกข์มากคุณ แค่คุณนะคะ เป็นคนที่สร้างจิตปรุงแต่งให้กับตัวเอง เหมือนคุณใส่เสื้อหนาวในหน้าฝนเท่านั้นเองค่ะ นับจากนี้นะคะ ถ้าคุณอยากมีสิ่งดีๆ ให้กับชีวิตคุณ ให้กับครอบครัวคุณ คุณจงปรุงแต่งชีวิตคุณให้มีรสชาติ ให้มีสีสัน ถ้าอุปสรรคปัญหามันเข้ามา อะไรที่มันเข้ามายั่วยุให้คุณมีกิเลส ให้คุณมีน้ำโห ให้คุณมีโมโห ให้คุณว่านั่นคือกิเลสเท่านั้นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ให้คุณโฟกัสที่เป้าหมายคุณสิคะ เมื่อคุณโฟกัสที่เป้าหมายแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ สิ่งดีๆภายใน 58 วันนี้นะคะ สิ่งที่คุณโฟกัสคือความสุขชีวิตใหม่นะคะ ความสุขที่ยิ่งใหญ่กำลังจะวิ่งมาหาคุณ นี่คือบุญกุศลของคุณที่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายต่างมามอบให้คุณบุญกุศลครั้งนี้ จะนำพาให้คุณได้พบแต่ความสุขโลกใบใหม่ บางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศ เราบอกเลยค่ะนะคะ ความสุขครั้งใหม่กำลังจะเดินทางมาหาคุณ คุณเตรียมตั้งรับสิ่งใหม่ๆ ที่กำลังจะวิ่งเข้ามาหาคุณและมาเร็วด้วยนั่นเอง เพราะ The Chariot นะคะ สิ่งใหม่ๆ ดวงดาวดวงใหม่ ชีวิตใหม่ของคุณ เตรียมรับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับจากนี้ชีวิตใหม่ของคุณ นะคะความสุขครั้งใหม่ของคุณให้คุณตั้งรับแบบผู้มีชัยชนะแบบผู้เต็มเปี่ยมไปได้ด้วยชัยชนะความสุขของคุณการเงินของคุณความสุขในการนะคะ balance เรื่องการเงินของคุณคุณจะมีโชคถ้าคุณบอกว่าตัวเองมีโชคถ้าคุณบอกว่าคุณมีแต่ความสุขความสุขก็จะเข้ามาหาคุณนั่นเองค่ะนี่คือ2เหรียญโอกาสใหม่ๆนะคะทางด้านการเงินคุณจะเห็นช่องทางทางด้านการเงินแม้แต่เงินสถานะเงินตอนนี้เราไม่รู้ว่าสถานะเงินตอนนี้ของคุณเป็นอย่างไรแต่อีกไม่นานคุณจะมีโชคลาภเพราะดาวเกตเป็นดาวแห่งโชคลาภดาวเกตเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมโยงคุณระหว่างโลกวิญญาณเครื่องรางของขลังนั่นเองถ้าคุณศรัทธาเครื่องรางของขลังอันไหนเครื่องรางของขลังอันนั้นนะคะหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพุทธรูปวัตถุมงคลอะไรก็ตามนะคะที่คุณไปไหว้ไปสักการะมาตอนนี้วินาทีนี้คุณได้เชื่อมโยงกับท่านเรียบร้อยแล้วสายตาของท่านมองมาที่คุณเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นับจากนี้ คุณจะกลัวอะไรเล่านับจากนี้คุณจะมีแต่เงินเข้ามานะคะให้คุณปลูกแต่ต้นความสุขรักตัวเองให้มากพอเมื่อคุณ ทำการรดน้ำต้นความสุขต้นความสุขก็จะเจริญเติบโตนี่คืออะไรคะเซเว่นนะคะคุณจะมีเงินเก็บเงินออม Seven of Pentacles นะคะปลูกแต่ต้นความสุข หาแต่แหล่งเงินเข้ามาในชีวิตตัวเองคนเราปัจจัยที่สำคัญคือเงินไม่มีเงินก็ไม่นับเป็นพี่เป็นน้องจริงไหมเพราะฉะนั้นโฟกัสเรื่องเงินโฟกัสเรื่องความสุขโฟกัสเรื่องหาเงินแล้วรู้จักกับเก็บเงินใช้เงินให้ถูกที่ใช้เงินให้เกิดประโยชน์ให้ชีวิตและครอบครัวของคุณมีเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บไม่ต้องแคร์นะคะไม่ต้องแคร์บุคคลภายนอกไม่ต้องแคร์สังคมภายนอกไม่ต้องแคร์ปัจจัยภายนอกนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลี้ลับมาบอกให้คุณเข้าใจนั่นเองนะคะใครไม่รักคุณใครไม่แคร์คุณหรือว่าคุณเขามายืมเงินคุณแล้วหรืออะไรก็ตามแต่ไม่ต้องไปสน no สน no care ค่ะเพราะชีวิตนี้นะคะเวลาคุณทุกข์ก็ไม่เห็นใครเข้ามาช่วยเหลือคุณเท่านั้นเองคิดแบบนี้เมื่อคุณมีความสุขเติมเต็มความสุขให้กับครอบครัวของคุณเติมเต็มความสุขให้กับคุณได้มากเยอะที่สุดนั่นเองนะคะนี่สิ่งที่คุณจะได้รับ7เหรียญค่ะ นะคะ Seven of Pentacles การเงินคุณจะมีเงินเก็บและเงินออมเมื่อคุณมีเงินเก็บเงินออมแล้วจงนำเงินนี้อย่าให้เงินอยู่กับที่จงใช้เงินเป็นเหมือนเครื่องมือเครื่องจักรกลในการทำงานหาเงินให้กับคุณให้มีเงิน มากขึ้นจำไว้นะคะ เงินอยู่กับที่มันก็อยู่กับที่ แต่ถ้าคุณรู้จักนำเงินนี้ไปบริหารให้เกิดเงินเพิ่มมากยิ่งขึ้น มันยิ่งจะดีใหญ่ เหมือนตอนนี้นะคะ 7 เหรียญนะคะ 7 เหรียญหมายถึงว่าการรู้จักใช้เงินและบริหารจัดการการเงินให้นำเงินไปเป็นเครื่องมือในการทำมาหากินของคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ในเรื่องการงานของคุณนะคะ การงานของคุณแน่ละค่ะ ทุกคนก็มีเป้าหมาย ทุกคนอยากเป็นคนประสบความสำเร็จ ทุกคนอยากมีโอกาส อยากมีแสงเป็นของคนเอง ตนเอง คุณก็เหมือนกัน คุณก็เป็นคนหนึ่งที่อยากมีแสงนะคะ เมื่อคุณอยากมีแสง คุณก็ต้องมีความทะเยอทะยาน คุณก็ต้องมีความมุ่งมั่นนะคะ กว่าจะประสบความสำเร็จ มันไม่ได้มาง่ายๆ ความสำเร็จมาด้วยความพยายาม ความสำเร็จมาด้วยความมีวินัยของคุณนั่นเอง ชื่อเสียงนะคะ ชื่อเสียงของคุณนับจากนี้การงานของคุณ คุณก็จะมีชื่อเสียงในเรื่องการงานของคุณด้วย ความสำเร็จโล่แห่งชีวิต ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ อยากมีชื่อเสียงนะคะ คุณก็ต้องลงมือทำในสิ่งที่คุณอยากจะมี อยากจะได้ อยากจะเป็นเท่านั้นเอง อย่ารอโอกาส อย่ารอวาสนา ให้ลงมือทำตั้งแต่บัดนี้ โอกาสไม่ได้วิ่งมาหาเข้าทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าไปหาโอกาส และที่สำคัญคุณต้องลงมือทำด้วยนะคะ โอกาสนั้นถึงจะเป็นของคุณนะคะ โอกาสคงไม่มาหาคนที่นอนอยู่บ้านเฉยๆจริงไหมคะ นี่แหละค่ะ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งลี้ลับมาบอกให้คุณได้รู้นะคะ ชัยชนะของคุณนะคะ ความทะเยอทะยานของคุณจะนำพาให้คุณก้าวไปสู่ชีวิตใหม่ๆชีวิตที่คุณปรารถนา นั่นเองรางวัลสำหรับชีวิต รางวัลสำหรับคนที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตาจำไว้นะคะ เมื่อไหร่ที่คุณเป็นนักสู้ต่อโชคชะตา เมื่อนั้นโชคชะตาจะหันมารักคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 The Wheel of Fortune นะคะ นี่คือความสุขโชคลาภจะมาหาคุณ ดวงชะตาได้หักเหมาทางชีวิตคุณแล้วนะคะ ดวงชะตาไม่ได้เดินเป็นเส้นขนานกับชีวิตคุณแล้ว นั่นเองนะคะ นี่คือความสุขที่คุณจะได้รับ นี่คือดวงชะตาของคุณได้เปิดแล้วนะคะ โลกใบใหม่ของคุณ เห็นไหมคะ ที่เราบอกว่าอย่าลืมสร้างบุญสร้างกุศลนะ ฐานบุญจะนำพาให้คุณมีสิ่งใหม่ๆ ยิ่งดาวเกตเข้ามาอยู่ในลัคนาในราศีกรกฎ ราศีกรกฎเป็นเกี่ยวกับอำนาจอันเร้นลับนะคะ อำนาจอันเร้นลับ สิ่งลี้ลับ ดวงจิตดวงวิญญาณ เครื่องรางของขลัง คาถาเวทมนต์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคุณขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเครื่องรางของขลังที่เป็นวัตถุมงคลได้เลยค่ะนะคะ นับจากนี้ชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นภายใน 58 วันนี้นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ความสำเร็จที่คุณจะได้มา ให้คุณก้าวไปหาสุดสำเร็จนะคะ ให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จความยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เมื่อคุณก้าวผ่านความกลัว คุณไม่มีความกลัวแล้วล่ะค่ะ เพราะว่านี่อะไรคะ นี่คือ เด็กถือดาบนั่นเองนะคะ ความสำเร็จที่คุณจะได้มานะคะ ความสำเร็จครั้งนี้มาด้วยความมานะพยายาม ความที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา แม้คุณจะโดนโชคชะตาเล่นงานขนาดไหน แต่คุณก็ไม่มีทางยอมแพ้ ความสำเร็จครั้งนี้ ชัยชนะครั้งนี้ เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่สำหรับคุณนั่นเองนะคะ ด้วยความที่คุณลุกขึ้นสู้ ไม่มีใครจะมาสู้คุณได้ ถ้าคุณเป็นนักสู้ ล้มกี่ครั้ง เห็นไหมคะ โจโฉเขาแพ้ตั้งหลายครั้ง แต่เขาไม่เคยคิดว่าตัวเองแพ้ เขาบอกตัวเองว่าแค่กลับมาตั้งหลัก แค่คุณอย่านะคะ เอาจิตไปปรุงแต่งกับเรื่องไม่เป็นเรื่องเท่านั้นเองค่ะ แล้วความสำเร็จชัยชนะโล่รางวัลแห่งชีวิต คุณก็จะได้มาตามที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบให้คุณ สิ่งที่คุณไม่คาดฝัน คุณอย่าคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีอยู่จริงนะคะ เชื่อได้แต่อย่างมงายนั่นเอง แล้วโลกใหม่ๆ งานใหม่ๆ คุณจะได้โอกาสได้ทำงานกับคนชาวต่างชาตินั่นเอง ธุรกิจการงานของคุณจะประสบความสำเร็จ การเงินของคุณโชคลาภทางด้านการเงินมาให้คุณเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ต้องสงสัย ไพ่ร้ายเหรอคะ ไพ่ร้ายมี The Devil ค่ะ มี The Devil นะคะ เรื่องความลุ่มหลง เรื่องความมัวเมาเท่านั้น แล้วก็นะคะ ความเป็นกังวลนะคะ ว่าคุณจะสู้ไหม ว่าคุณจะกล้าไหม เท่านั้นค่ะ ถ้าคุณลุกขึ้นสู้ เมื่อนั้นชัยชนะจะเป็นของคุณ โชคลาภเงินทองจะเข้ามาหาคุณ รวยเหลือๆรวยล้นๆนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอก็ขอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ